เอาใจคนเดินทางเช้า ผู้โดยสารโปรดทราบ BTS ให้บริการรถไฟฟ้าเที่ยวแรกก่อน 6 โมงเช้าของทุกวัน เพื่อความสะดวก กรุณาใช้บัตรแรบบิทที่มีมูลค่าเพียงพอสำหรับการเดินทาง หรือเตรียมเงินมาให้พอดีสำหรับซื้อบัตรที่เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ
กำลังจะไป
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากสื่อบนสถานี
วัดอโศการามครับ ไปลงสถานีเคหะครับ ไปสมุทรปราการครับ
www.bts.co.th หรือสอบถามศูนย์ฮอตไลน์ BTS 026176000
ตอนนี้ก็ท่ารถไฟมาครับ
โดยสารโปรดทราบ ขอความร่วมมือผู้โดยสาร เมื่อขึ้นบันไดแล้ว กรุณาเดินเข้าด้านใน ไม่ยืนกีดขวางบริเวณบันไดเลื่อน ขอบคุณค่ะ Attention please, move down the platform and do not obstruct stairs or escalator. Thank you. เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความร่วมมือผู้โดยสาร เมื่อขึ้นบันไดแล้ว กรุณาเดินเข้าด้านใน ไม่ยืนกีดขวางบริเวณบันไดเลื่อน ขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระหลังเส้นเหลือง พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ Attention, please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first. Thank you.